สวัสดีพี่น้อง ในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน วันนี้ผมนำพี่น้องมาศึกษาพระวจนะ ใน รายการ Coffee Bread ซึ่งเป็นรายการที่ เราจะดื่มด่ำและรับประทานพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณด้วยกัน วันนี้ผมจะนำเสนอในหัวข้อ นะครับทำอย่างถูกต้อง และจะยืนอยู่อย่างมีเกียรติ ทำอย่างถูกต้องยืนอย่างมีเกียรติ ในพระธรรม1เทสโลนิกาบทที่4ข้อที่11 12 1เทสโลนิกาบทที่4ข้อที่11 12พระวจนะของพระเจ้าข้อนี้กล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงตั้งเป้าว่าจะอยู่อย่างสงบสุข และทำกิจธุระส่วนตน ทำงานด้วยมือของตน ในข้อที่12กล่าวว่า แล้วท่านจะเป็นที่นับถือของคนภายนอก และจะไม่เป็นภาระแก่ใครเลย พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้มีความหมายว่า คริสเตียน จะต้อง นะครับ 1ต้องมีชีวิตที่อยู่อย่างสงบ หรือว่าอยู่อย่างเรียบง่าย ต้องมีชีวิตที่อยู่อย่างสงบและเรียบง่าย ที่2ทำกิจธุระส่วนตน คำว่าทำกิจธุระส่วนตนหมายความว่า ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ ทำในสิ่งตัวเองมีภาระให้ดีที่สุด และไม่ตกเป็นภาระแก่ใคร รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบนั้นให้ดีที่สุด นะครับไม่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่น อย่างที่3พระคัมภีร์กล่าวว่าจงทำงานด้วยมือของตน หมายความว่าการยืนอยู่ด้วยตัวเอง การทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ตกเป็นภาระแก่ผู้ใด ถ้ามือ และร่างกายเอื้ออำนวยที่จะทำได้ ก็ขอให้ ทำการด้วยมือของตนเอง ในข้อที่12กล่าวว่า ผล ก็คือว่าเมื่อทำเช่นนี้1จะเป็นที่นับถือของคนภายนอก คนภายนอกก็หมายถึงคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้า และท่านไม่เป็นภาระแก่ใครเลยก็คือไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ เราจะไม่เป็นภาระแก่เขา แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะกลับมาวกเข้าสู่ข้อที่ 11 คือเราจะอยู่อย่างสงบ ในหลายครั้งเราไม่ได้อยู่อย่างสงบ เราอยู่อย่างเดือดร้อน เราอยู่อย่างวุ่นวาย เราอยู่อย่างความทุกข์ ซึ่งตรงข้ามกับคำว่าสงบ ด้วยเหตุที่ว่ามีหนี้มีสิน มีปัญหาการกระทบกระทั่งกับคนหลายคน เนื่องด้วยเราเองนั้นนะครับ ไม่ได้รับผิดชอบในกิจธุระของตน อย่างครบถ้วนสมบูรณ์หรืออย่างเต็มที่ เราไปหวังพึ่งคนอื่น ยืมจมูกคนอื่นเข้ามาหายใจ มันก็จะลำบากครับ ก็จะเจอคำดูถูก คำติติง สารพัดสารเพ ทำให้จิตเรานั้นเป็นทุกข์ และเดือดร้อนวุ่นวาย กระวนกระวายใจ ซึ่งตรงข้ามกับคำว่าสงบสุข เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ให้เราตั้งเป้าว่าจะอยู่อย่างสงบสุข แล้วเราจะอยู่อย่างสงบสุขได้อย่างไร ข้อความต่อไปบอกว่าจะต้องทำกิจธุระส่วนตนนะครับ ทำกิจธุระส่วนตน ไม่ไปยุ่งเรื่องคนอื่น แต่รับผิดชอบในภาระหน้าที่ของตัวเองนั้นให้ดีที่สุด มีอะไรให้ทำก็ทำให้ดีที่สุด ที่3ทำสัมมาอาชีพด้วยมือของตนเอง หมายความว่าลดการพึ่งพาคนอื่นนะครับ ลดการพึ่งพาคนอื่น ขอพี่น้องให้กำลังใจ ขอพระเจ้านะครับ ให้กำลังใจกับพี่น้อง และให้กำลังใจกับผม ไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมาก็แล้วแต่ เราจะถูกดูหมิ่นเยาะเย้ยนะครับ สารพัดสารเพ ต่อไปขอให้เราสร้างชีวิตขึ้นมาใหม่นะครับ กู้ชื่อเสียงที่ล้มเหลวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง บนหลักพระวจนะข้อนี้ ตั้งเป้าอยู่อย่างสงบสุข ทำกิจธุระสอนของตนให้ดีที่สุด และทำการด้วยมือของตัวเอง แล้วเมื่อท่านคิดถูก ท่านจะยืนอย่างมีเกียรติ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ